สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ เห็นช่วงนี้กระแสของเหรียญ10 บาท2สีที่เป็นปี 2533 นะครับ โด่งดังมากๆนะครับ หน้าเหรียญก็จะประมาณเป็นหน้าในหลวงร.9 เล็กๆแบบนี้นะครับ จะมีแบบรุ่นหลังๆมาจะเป็นหน้าพระองค์ท่านใหญ่ขึ้นนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอันนี้ฮะวัดอรุณเหมือนกันนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในข้อมูลของหนังสือเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆเหรียญ10 บาท2สีนะครับ ที่ผลิตน้อยนะครับ เท่าที่ทราบมานะครับ เดี๋ยวเรามาดู ตอนนี้ผมมีหนังสืออยู่2เล่มนะครับเพื่อนๆก็เป็น เนี่ยนะฮะกษาปณ์เมืองสยามนะครับ ที่เขียนโดยนายแพทย์ชัยยศนะครับ แล้วก็เป็นอีกเล่มหนึ่งก็คือชื่อว่า เนี่ยนะเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับ โดยคุณวีรชัย สมิตาสินเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวมาดู เล่มนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมคั่นไปแล้วนะครับ ปุ๊บนะฮะ รายละเอียดหนังสือเล่มนี้จะบอกไว้หมดนะครับว่า ปี 2533 เนี่ย นี่นะฮะ นี่นะครับเพื่อน เพื่อนดูนะครับ หน้าที่ 80 นะครับของหนังสือนะครับ นี่นะครับเพื่อน10 บาทเห็นไหมฮะ นี่นะครับ นี่นะครับ10 บาทนะครับ2533นะครับ ขนาด 26 มิลลิเมตรนะครับ นี่นะครับ ผลิตแค่100 เหรียญเองนะครับเพื่อนโลหะ2สีนะครับ น้อยมากๆนะครับ เล่มนี้บอกไว้นะครับว่า100นะครับ แค่100 เหรียญเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกเล่มหนึ่งนะครับเพื่อน เล่มนี้จะเท่าไหร่นะครับ เนี่ยนะครับ ดูเล่มนี้บ้างนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆปี2533นะครับ10 บาทนะครับ โลหะ2สีนะครับ26 มิลลิเมตรเหมือนกันนะครับ จำนวนการผลิตเห็นไหมฮะ100 เหรียญเหมือนกันนะครับ นี่ราคาประเมินนะครับ ไม่ผ่านการใช้ UNC เนี่ยก็ 350,000 นะครับ ไงครับเพื่อน เพราะมีน้อยนะครับเห็นไหมฮะ ก็เลยแบบ ราคาค่อนข้างสูงนะครับสำหรับเหรียญ10 บาทนะครับ2สีนะครับ ปี33นะครับเพื่อน นะเท่าที่ผมทราบข้อมูลมาที่ไปศึกษาเพิ่มดูนะครับปรากฏว่าใน100 เหรียญที่ผลิตมาเนี่ยนะครับเพื่อน ผลิตมาเพื่อแจกในงานนะครับ ตอนนั้นผลิตมา100เหรียญแล้วก็ มีงาน conference ที่น่าจะเป็นอังกฤษนะฮะแล้วก็มี Mint Director ก็คือประมาณผอ.กองกษาปณ์หรืออะไรผู้บริหารระดับสูงกองกษาปณ์เนี่ยไปประชุมกันนะครับ ทีนี้ก็เลย ผลิตออกมา100เหรียญแล้วก็ เก็บไว้ที่กองกษาปณ์เนี่ยอยู่60ครับ อีก34เหรียญเนี่ยเอาไปแจกในงานครับตอนนี้ก็กระจายอยู่กับพวก director ต่างๆนะฮะ ส่วนอีก6เหรียญที่เหลือเนี่ยก็เลย มีการนำออกมานะฮะแล้วก็ หมุนเวียนอยู่ใน น่าจะประเทศไทยเบื้องต้นก่อนนะครับแล้ววันหนึ่งเนี่ยก็มี นักสะสมชาวสวิตเซอร์แลนด์นะฮะ น่าสักประมาณปี 40 นะครับ ท่านได้ สะสม ไปนะครับในราคารู้สึกจะ 80,000 บาทนะครับหลังจากนั้นนะท่านก็เสียชีวิตนะครับ ก็เลยทำให้ ภรรยาของท่านเนี่ยนำออกมาจำหน่ายนะครับแล้วก็มีคน ซื้อไปต่อนะครับสุดท้ายก็วนกลับมาที่เมืองไทยอีกครั้งนะครับ แล้วก็นักสะสมเมืองไทยเนี่ยก็ แบ่งให้ผู้นักสะสมท่านอื่นไปนะครับอยู่ที่ 500,000 บาทนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการ หมุนเวียนนะฮะ เท่าที่ท่านนักสะสมผู้ชำนาญท่านบอกเนี่ยนะฮะ น่าจะมีอยู่ในระบบเนี่ยไม่น่าจะเกิน10เหรียญนะฮะที่หมุนเวียนอยู่ ราคาสูงสุดที่ เช่ากัน สะสมกันในตอนนั้นก็อยู่ที่ประมาณสัก 700,000 บาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ฮะด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเหมือนกันเลยนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นเนี่ยพระปรางวัดอรุณนะครับ เนี่ยนะฮะ แบบนี้นะครับเพื่อนๆแต่ที่สำคัญเนี่ยคือตรงพศตรงนี้นะครับเพื่อน เพื่อนลองดูนะครับว่าเพื่อนๆมีอยู่ที่บ้านไหมนะครับจะเป็น2533นะครับ ถ้ามี33ในมือเนี่ย รับรองได้เลยครับว่าราคาหลักแสนแน่ๆนะครับอย่างน้อยนะผมว่านะครับ ถ้ามีโอกาสก็ลองหมุนเหรียญดูแล้วก็สังเกตสักนิดนะครับเผื่อมันจะหลุดเข้าไปถึงมือของเพื่อนๆได้นะครับแต่ผมคิดว่าคงมีโอกาสยากสุดๆไปเลยนะครับเหมือนอย่างที่ผมบอกอ่ะ มีอยู่แค่100เหรียญเก็บไว้60เอาไปแจก34เหลือ6เหรียญเอามาหมุนเวียนอยู่ในเมืองไทยแล้วก็มีชาวต่างชาติ สะสมไปแล้วด้วยนะเพราะฉะนั้นก่อนจะเจอแต่ละเหรียญเนี่ยผมว่าโอกาสยากสุดๆไปเลยนะครับ แต่ ก็ไม่เสียหายนะครับถ้าเพื่อนๆจะพลิกหลังเหรียญดูแล้วก็ เกิดบังเอิญวันหนึ่งขึ้นมานะครับเพื่อนๆเจอพศตรงนี้เป็น2533ก็ ถือว่าโชคดีนะครับผมว่าหายากว่ามากกว่าถูกหวยรางวัลที่1อีกนะครับในความคิดผมนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ สำหรับข้อมูลเบื้องต้นจากหนังสือ2เล่มนะครับเพื่อนๆอย่างที่บอกนะครับ ก็สรุปเหมือนกันนะครับก็คือว่า สร้างจำนวน100เหรียญนะครับ10 บาทปี2533นะครับ เนี่ยนะฮะ พบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับเนี่ยนะราคาประเมินตอนนั้นนะเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยก็ 350,000 เข้าไปแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อน นะครับ เนี่ยนะ ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆโชคดีคงได้สะสมนะครับปี33นะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ